7สิ่งรอบตัวที่มีประโยชน์มากกว่าที่คิด 1. ถุงชาใช้แล้ว อย่าเพิ่งทิ้งถุงชาที่ชงแล้ว เพราะมันสามารถดูดกลิ่นเหม็นในรองเท้าตู้เย็น หรือแม้แต่ในลิ้นชักได้ดีมาก แค่ตากให้แห้งแล้ววางไว้ในจุดอับกลิ่น 2. กระดาษหนังสือพิมพ์เก่า กระดาษเก่าๆที่เราเคยคิดว่าไร้ค่าจริง ๆ แล้ว ช่วยดูดกลิ่นไม่พึงประสงค์ในตู้รองเท้าตู้เสื้อผ้าหรือกล่องเก็บของได้ดี นอกจากนี้ยังใช้รองชั้นวางของป้องกันรอยขีดข่วนหรือห่อของแตกหักก็ยังได้เรียกว่ารีไซเคิลแบบครบวงจร 3. แปรงสีฟันเก่า แปรงสีฟันที่หมดอายุการใช้งานยังใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะ โดยเฉพาะกับงานทำความสะอาด ใช้ขัดรอยต่อกระเบื้องขอบซิงค์น้ำช่องเล็กๆ บนเตาแก๊ส หรือแม้แต่ร่องของรีโมทคอนโทรลก็ขัดออกง่าย และเข้าถึงได้ดี 4. เปลือกไข่ อย่าทิ้งเปลือกไข่ เพราะมันคือปุ๋ยแคลเซียมธรรมชาติบดให้ละเอียดแล้วโรยลงในกระถางหรือแปลงดิน จะช่วยเสริมแร่ธาตุให้พืชเจริญเติบโตได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยไล่หอยทากหรือศัตรูพืชที่ไม่ชอบพื้นผิวหยาบๆได้ด้วย 5. ถุงพลาสติกจากร้านสะดวกซื้อ ถึงจะดูเป็นของใช้ครั้งเดียว แต่ถ้าเรานำมาถักเป็นเชือกหรือเสื่อก็ช่วยลดขยะพลาสติกในบ้านได้มาก บางคนเอาไปประดิษฐ์เป็นกระเป๋าตะกร้าหรือแม้แต่ของตกแต่งบ้าน เป็นงาน DIY ที่สร้างสรรค์และรักโลกสุดๆ 6. ซองกันชื้นในถุงขนมหรือรองเท้า หลายคนมองข้ามแต่เจ้าเม็ดกันชื้นเล็กๆ นี่และมีประโยชน์มากเอาไว้ใส่ในกล่องเก็บของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องสำอางเพื่อกันความชื้น ยังป้องกันเชื้อราและยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ต่างๆ ได้ดีอีกด้วย 7. น้ำต้มไข่ หลังต้มไข่เสร็จน้ำที่ได้อุดมไปด้วยแร่ธาตุจากเปลือกไข่ เช่นแคลเซียมฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม เอาไปรดต้นไม้จะช่วยให้พืชแข็งแรงดอกผลสมบูรณ์ และโตไวขึ้นไม่ต้องซื้อปุ๋ยแพงๆเลย อยากให้ช่องเราทำคอนเทนต์เรื่องอะไรคอมเมนต์บอกกันได้นะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องเรา